ครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหลอดไฟหน้ารถเชฟโรเลตโคโลราโด้ปี 2012 นะครับ เป็นหลอด ฮาโลเจนหรือหลอดไส้ธรรมดานะครับ อันนี้ไฟหน้าขวานะครับ ไฟต่ำ ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ด้านซ้าย ไม่ติดนะครับ ซึ่งไฟต่ำเป็นไฟที่เราต้องใช้งานหลักอยู่แล้วครับ เวลาขับรถกลางคืนเพราะโอกาสที่ใช้ไฟสูงก็น้อยครับ รถบนถนนเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดดูถอดเปลี่ยนหลอดไฟกันนะครับ ครับ เปิดฝากระโปรงหน้าขึ้นนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ ที่แคบนะครับ ถ่ายลำบากนะครับ เนี่ยครับ เราก็จะหมุน ตัวที่ปิดไฟหน้านะครับ ตัวที่ใส่หลอดไฟหน้า ผมไม่สามารถ ล้วงมือเข้าไปบิดขณะถ่ายได้นะครับ เพราะช่องมันเล็กนะได้หรือเปล่า ลองบิดดูนะครับ บิดทวนเข็มนาฬิกานะครับ อันนี้เป็นที่ ฝาปิดนะครับ ครับก็จะเห็นแบบนี้ เราก็จะมองเห็น หลอดไฟอยู่ข้างในนะครับ นี่ครับหลังจากถอดออกมาแล้วนะครับ เป็นขั้ว H7 นะครับ ก็ถอดปลั๊กไฟนะครับ เดี๋ยวต้อง ไปหาซื้อหลอดไฟมาเปลี่ยนนะครับ หลอดไฟต่ำนะครับ มาหาซื้อหลอดไฟ หน้ารถซะหน่อยนะครับ บิ๊กซีบ่อวินนะครับแต่อยู่เขตมาบยางพรนะครับ ครับแผนก ประดับยนต์ของบิ๊กซีนะครับ เท่าที่ดูแล้วก็ไม่มีหลอดไฟหน้านะครับ มีแต่อุปกรณ์ตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับ อุปกรณ์บำรุงรักษา น้ำหอม เมื่อก่อนนี้ ไม่ว่าบิ๊กซีโลตัสจะมีครบเลยนะครับพวกหลอดไฟอะไรพวกนี้ครับเพราะรถคันเก่าผมก็ซื้อหลอดไฟที่บิ๊กซีนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็ ไม่จำหน่ายแล้วครับพวกอุปกรณ์หลอดไฟรถยนต์นะครับ เดี๋ยวต้องไปหาดูร้าน ตกแต่งรถยนต์ แถวๆนี้ก่อนนะครับ ครับได้มาแล้วนะครับ หลอดไฟหน้า H7 ของร้านประดับยนต์ที่อยู่ใน ร้านเช่าในบิ๊กซีนั่นเองนะครับ 12 โวลต์ 55 วัตต์ โอ้ยแพงมากเลยครับร้านขาย 290 เนี่ย มีรุ่นเดียวเลยเดี๋ยวไปลองเปลี่ยนดูครับ นี่ครับหลอดไฟใหม่ที่ซื้อมานะครับก็จะเสียบปลั๊กแล้วก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ก็เสียบปลั๊กไฟแล้วก็ ใส่กลับเข้าไปตำแหน่งเดิมโดยการดันเข้าไปตรงๆนะครับไม่ต้องบิดไม่ต้องหมุนนะครับ จะมีคลิป โลหะ2ตัว ล็อกไว้แล้วก็ ตรงนี้เขี้ยว ล็อกข้างบนก็จะล็อกไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับเขี้ยวตัวนี้สำหรับล็อกแล้วก็กดก็คลายล็อกนะครับ แล้วก็ ปิด แผ่น ฝาปิดกันน้ำนะครับโดยการหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เป็นอันเสร็จนะครับแล้วก็ไปทดสอบไฟกันนะครับ